ผมรัฐพลโพธินะฮะ ชื่อเล่นชื่อต้อย ก็กำลังจะทดสอบ ยาฆ่าหญ้า เป็นชีวภัณฑ์นะฮะ ชื่อ SuperKILLER ใช้สำหรับพ่นหญ้าอ่อน ตอนนี้จะผสมกับน้ำ
ฝาเปิดฝาเปิดฝาเปิด
ในจำนวน 300 ลิตร ลืมเปิดฝาขอโทษครับ นี่เลย นะครับกำลังจะเริ่มผสมนะครับ
ลืมเน็ตละ
ใช้ทั้งหมด 200 ซีซีนะครับ
หนึ่ง สาม
4
ห้า
6 7
200 ซีซี นี่ 200 ปลายหน่อย200ปลายหน่อย
200 ซีซี ตอนนี้เราใส่ผสมกับน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะเริ่มพ่น จะเริ่มพ่นตั้งแต่บริเวณ
คนก่อนคนก่อนคนก่อน
คนได้นะฮะ โดยการใช้มือคนนะฮะ ไม่ต้องกลัวฮะ ไม่มีสารพิษอะไรเจือปนนะครับ สามารถที่จะโดนมือโดนหน้าโดนตาได้นะครับ
ยุบหน้าเขาพอ
นะฮะ เราจะเริ่มพ่นแล้วนะครับ รูปมืออย่างเดียวก็พอนะครับ
ปลูกมันว่าไผเสีย
เชิญตามมาครับ
รับอนุ
แล้วก็หยอดยอดผักละเลยเด้อ
โอ้มันถึงดีนะ
ล็อกแป้นมาซื้ออะ
อ๋อซื่อๆแดนมั้ยกะเนาะ
มันไม่ถึงนะครับ
ถึงอยู่ เออน่ากะ
มันจะโดนไอ้มะขามผมนะครับ
มะขามไปยังกะ
อาจจะมีบ้างนะครับ
เอาหมอไปส่งคนล่าไปทางนอกกับต้อยนะอ๋อแล้ว
ไม่
ยาวควายก็ยากหน่อยนะ
ไฟก็ตาย
ส้มมันเนาะ มันฟางมัน
พ่นสวนลำไยสักหน่อยดีกะ
ดีแล้วนะมันเป็นคนร้ายของเราเนาะ
หยุดก่อนหยุดก่อนจะจนใส่แบตเตอรี่
ระวังแบตเตอรี่
เน็ตจะไปไหน เน็ตจะไปไหนนี่ ตรงหน้าตรงงุมตรงงุมนี่จอด หยุดไปไหนนี่ หยุด
ไปไหนเนี่ย
เบรกเบรก
แล้วจะไปถึงใส่อะ
ไปเนี่ยเบรกเบรกอย่าอย่า
เออนี่คือพ่นยาฆ่าหญ้า
อย่า
นี่เยอะ ลองหอนผักละ